ประเทศเป็นจุดเป็นจุดเป็นย่านไปเนาะ อันนี้เพิ่นปูคอนกรีตใหม่ได้นี่ หากเฮ็ดทางแล้วใหม่ๆพี่น้อง งามขนาด โอ้ทางบ้านมหาไซเพิ่นกำลังปูคอนกรีตพี่น้องเอ้ย ฝากแล้วบาทเนี่ย จะได้ทางใหม่แล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านกะวะ เมืองมหาไซแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้พาพี่น้อง มาเลาะมาเที่ยวทางบ้านกะวะเนาะ ที่ไปทางพุ่นละ มหาไซโพวา บ้านกะวะก็เป็นบ้านหนึ่งที่ติดแคมทาง ใกล้กับ บ้านป่านามเนาะติดแคมทางดำทางใหญ่ ติดแคมทางไปเมืองไซบัวทองหรือว่าเมืองบัวละพา เป็นบ้าน ที่ว่าสวยงามพอสมควรได้เนาะ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ภูผาหินปูนเนาะ กะวะนาจาน ป่าหนาม เส้นทางใจกลางบ้านเพิ่น บ่าวสอดมา ในบ้านผากิ้วเนาะ พาพี่น้องเขาไปรอบไปเที่ยวบ้านผากิ้วออกมา ติดกับทางมหาไซบัดนี้ เฮือนซานบ้านซองของเพิ่นส่วนหลายจะเป็นเฮือนไม้ได้ที่ทางบ้านกะวะนี่ ไม้ยังหลาย ตอนนี้ทางไปเมืองไซบัวทองหรือว่าเมืองบัวละพา เพิ่นปูยางแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ้านโพวามาหาปานามนี่ ก็ยังบ่แน่ใจว่าปูแล้วหมดแล้วหรือบ่ แต่ว่าอยู่เขตบ้านกะวะนี่เพิ่นปู สำเร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ อันนี้เป็นทางไปปาน้ำเนาะหรือว่าไปทางเมืองไซบัวทองหรือว่าบัวลพาเลี้ยวขวาแม่นไปทางโพวามหาไซแล้วนี่ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นปูฮอดไซแล้วตอนนี้อ้าวเขตนี้เพิ่นก็ปูแล้วพี่น้องไกลจากบ้านกะว่ามาน้อยนึงเนาะดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเขตนี้เนาะเพิ่นรอคอยมาหลายสิบปีสุดท้ายก็ได้ทางปูยางเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้เพิ่นปูใกล้สิฮอดตัวเมืองบัวลพาแล้วจากปาน้ำหาไซบัวทองก็กำลังปูแต่จากปาน้ำหาแก้งแปยังพอได้ปูเทื่อเนาะมีแผนในอนาคตแน่นอนแล้วขัวแก้งแปตอนนี้เพิ่นก็มีแผนที่กำลังจะสร้างเนาะสะดวกสบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมหาไซปาหนามปูยางเรียบร้อยผู้ที่สัญจรไปมาก็ต้องคอยขับเนาะบางคนนี่ขับไวได้ทางดีนี่เรียบร้อยถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่ก็โยบ่อยากพักแล้วพี่น้องเอ้ยตอนเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ๆบ่าวสอนก็ยังเจอเนาะหินมันยังบ่แน่นรถใหญ่แล่นมาที่หินโป้งใส่เนาะใครจะบ่เป็นอย่างไรเพราะเขาเจ้าแล่นไวบางเทื่อผู้ขับอยู่ในห้องขับอาจจะบ่ได้ฮู้ว่าทางหลังมันเป็นอะไรนะเนาะมีแต่เร่งอย่างเดียวก็บ่ได้อ๋อทางดีขนาดพี่น้องเอ้ยคูนดินขึ้นอีกแล้วก็ปรับให้มันกว้างกว่าเก่าเนาะแต่ยังบ่ทันได้แต้มเส้นจราจรเทื่อตอนนี้บ่าวสอนข้ามมาเขตบ้านอาจารย์แล้วเนาะโอ้เขตนี้เพิ่นก็ปูก็ปูแล้วใหม่ๆเนาะ ປູເບື້ອງໜຶ່ງເນາະ ປູເລນທາງເບື້ອງນັ້ນ ເລນນີ້ຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຍັງບໍ່ໄດ້ປູ. ບ້ານນາຈານເຂົ້າໄປໃນນີ້ປະມານ 500 ແມັດ. ມື້ນີ້ຕອນທ່ຽງອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນແລງມາອາກາດກໍເລີ່ມເຢັນຄືເກົ່າ. ພໍຢູ່ອາກາດຊ່ຳນີ້ນະ ບໍ່ຮ້ອນບໍ່ໜາວ. ຖັດຈາກບ້ານນາຈານກໍຈະເປັນບ້ານຜາແຄນເນາະ ຜາແຄນ ຜາຄິວ ກະວະ ອະໄລແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານຜາແຄນຈະມີທາງລ້ຽວຢູ່ທາງເບື້ອງຊ້າຍ ເປັນທາງເຂົ້າໄປບ້ານຜາແຄນ. ເລນຂວາເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ປູເທື່ອເນາະ ປູແຕ່ເລນຊ້າຍກ່ອນ. ລົງຢາງໝາກຕອຍປະໄວ້. ນີ້ເປັນທາງສອງຊັ້ນເນາະ ຕາມທີ່ບ່າວສອນຮູ້ມານີ້ ບໍ່ແມ່ນຢາງອັດສະພານພີ່ນ້ອງ ປູຢາງສອງຊັ້ນທຳມະດາ. ປູຢາງອັດສະພານແລ້ວໃຊ້ງົບຫຼາຍກວ່ານີ້. ຄັກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ດົມຂີ້ຝຸ່ນແລ້ວບາດນີ້. ມາໂຊນນີ້ກໍກຳລັງລົງຢາງໝາກຕອຍຄືກັນ ກໍລົງໃໝ່ໆ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຫ້ງຄັກ. ມາໂຊນນີ້ປູສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
โซนนี้ปลูกแล้วได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วบ่เนาะ ปลูกแต่นี่หาขัวน้ำอุลา วันนี้กำลังถมดินเนาะ ใกล้ขัวน้ำอุลา กำลังปรับดินที่ปูยาง สูงขนาดบ่นี่ มันปูนดินขึ้นเนาะเพราะว่าแถวนี้น้ำมักท่วมนะยามฝนเนี่ย น้ำอุลาดันขึ้น สูงเลยนะ โอ้กำลังลงหินเบสคอต ลงหินแล้วก็ลงยางแล้วบัดนี้พี่น้อง ยามฝนนี่น้ำอุลาเนี่ยจักมาทางใดเนาะ หลายแท้หลายว่า ท่วมหมดแล้วแถวนี้ ข้างหน้ามีขัวเนาะขัวข้ามน้ำอุลา น้ำอุลาจะไหลลงสู่น้ำเซบังไฟ ฮอดเขต บ้านโพวาแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเขตโรงงาน คำมวลซีมัง โรงงานใหญ่ ประจำเมืองมหาไช KCL อยู่ภาคเซบ้าน โพวาเนาะ อาจจะเป็นเครือธุรกิจที่มาจากประเทศไทย อยู่หน้าโรงงานนี่รถรางพาหนะหลายพี่น้อง ทั้งรถบรรทุกของลาวของไทย เต็ม คึกคืนยามแลงเนี่ย ที่นี่ห้างห้านก็หลายห้างห้านอาหารเนาะ ร้านขายเครื่องต่างๆ โซนหน้าโรงงานเขตบ้านโพวาเนี่ย อันนี้เพิ่นปูคอนกรีตใหม่แล้วนี่ หากเฮ็ดทางแล้วใหม่ๆพี่น้องเนาะ ปูคอนกรีตเฉพาะหน้าโรงงาน ไปซื้อมัน เข้าไปในบ้านโพวาเนาะ บ้านที่ติดแคมเซบังไฟ บางปีน้ำท่วมเลย ท่วมหมดพี่แหละพี่น้องบอนเบาซอนอยู่ตอนนี้เนาะ เป็นทางใจกลางบ้านเพิ่นปูคอนกรีต โอ้เฮ็ดนาแซงพร้อมพุ เฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ย งามขนาด บ่อึดน้ำเนาะ เป็นบ้านใหญ่ เฮือนซานหนาแน่นเนาะ ฟากนี้เป็นบ้านโพวาฟากนั้นเป็นบ้านมหาไซเนาะ ทางเส้นนี้ซอดฮอดบ้านด่างเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นปูคอนกรีต ฮอดหัวบ้าน อ๋อถงนาแซงพี่น้องงามขนาดเลย บ้านโพวา เพิ่นดำเอาเนาะบ่ได้ว่านนะ บ่คืออยู่ทางเมืองหนองบก ดำเอา มันจะได้ผลผลิตหลายกว่าเนาะ บ่คือนาหว่านหรือนาผาย อ๋อบ้านใหญ่ขนาด บ้านโพวา สุดแล้วพี่น้องเอ้ย สู่คอนกรีตมีไฟเยื้องทางพร้อมเนาะ สุดยอดแล้วเนาะชนบทลาว โอ้ทางบ้านมหาไซเพิ่นกำลังปูคอนกรีตพี่น้องเอ้ย ทางมันเพมาหลายปี ตอนนี้เพิ่นปูคอนกรีตใหม่เนาะ เฮ็ดส้นขัว มาตาม ใจกลางบ้านเนาะ คอนกรีต เสริมเหล็ก ฝากแล้วบาดเนี่ย สิได้ทางใหม่แล้วพี่น้อง ปูยางมันก็บ่ทนเนาะ เพราะรถบรรทุกหลาย ก็เลยปูคอนกรีตอ๋อคักๆๆ บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิปูไปฮอดโตเมืองมหาไชเลยบ่ หรือว่าฮอดหลัก 6 หลัก 7 เนาะ กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวทางมันเพพี่น้องเอ้ย มันอาจจะมีแผนปูไปฮอดพุ่นบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ถ้าติดตามรับชมนำกัน นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะ บ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวทางเมืองมหาไชนะ มาฮอดนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดินทางกลับท่าแขกบาดนี้ ขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี.